มีสิ่งนี้ในรถแล้วรถหอมมาก น้องคือพายอโรมาน้ำหอมรถยนต์ต้องเป็นน้ำหอมปรับอากาศที่ปราศจากส่วนผสมของแอลกอฮอล์น้ำหอมพรีเมียมไม่ผสมน้ำ
ครับ เป็น ที่
สามารถทนต่อความร้อนในรถได้วิธีการใช้งานก็ง่ายๆแค่หมุนฝาไม้ออก
สำหรับ แค่ ดึงจุกใส่ด้านในออก
นำฝาไม้หมุนกลับให้แน่นคว่ำขวดลงเล็กน้อย ย้ำนะคะว่าแค่เล็กน้อย พอให้น้ำหอมสามารถระเหยออกมาจากฝาได้
กลิ่นจะกระจาย
ผ่านฝาไม้ นอกจากจะใส่รถยนต์แล้ว ยังสามารถเอาไปแขวนที่ตู้เสื้อผ้าได้ด้วย
ช่วยลดกลิ่นอับในตู้เสื้อผ้า และกลิ่นยังหอมติดผ้าด้วย
เดี๋ยววันนี้น่าจะเอาไปใส่รถให้คุณแฟนนะคะ รับรองว่าคุณแฟนต้องชอบมากๆ เพราะกลิ่นของน้องหอมมากๆนัทรู้สึกว่ากลิ่นหอมเหมือนแคนตาลูปเลยค่ะทุกคนที่นัทกดมาจะเป็นกลิ่น
กลิ่น
Sport Car Luxury นะคะ ซึ่งกลิ่นนี้เป็นกลิ่นขายดีของเขาเลยนะคะ และจะบอกว่านัทชอบเอาอาหารมากินในรถมากๆกลิ่นนี้จะหอมหวานสดชื่นจากผลไม้
กลิ่น
น้องช่วยกลบกลิ่นอาหารในรถและยังกลบกลิ่นอับในรถได้ด้วยหอมชัดฟุ้งที่สุดเลย
ค่ะ
จะบอกว่าถูกใจนัทมากๆเลย และคุณแฟนก็บอกว่าหอมมากๆด้วยค่ะ อย่าลืมไปกดมาลองกันนะคะทุกคน เขาจะมีหลายกลิ่นให้เลือกมากๆเลยนะคะ ลองจิ้มที่ตะกร้าซ้ายมือได้เลยค่ะ